แตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก หักเป็นหักไม่ต้องแคร์ความรักความผูกพันอันเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์ เธอสัญญาก็ไม่เห็นจะทำ คำว่าพอก็ไม่เคยจะใช้ คงไม่เคยรู้จัก ต้องทนอย่างนี้ก็มากไป ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม เจ็บเป็นเจ็บ เจ็บแค่นี้ไม่ตาย เพียงเสียดายก่อนที่ฉากสุดท้ายมันไม่ซึ้งเท่าไร ไม่เป็นเหมือนในนิยาย คำล่ำลาจะมีไว้ทำไม คำเสียใจก็ไม่มีความหมายและไม่เห็นต้องบอก ไม่มีคำไหนน่าฟัง ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่จะเจ็บก็ยอม ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า